เจ๊เปิดมากี่ปีแล้วครับ
90 กว่า
90 กว่า
ตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองอะ
คือเป็นร้านเกาเหลาเนื้อที่ผมว่าเปิดมานานที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาก็ว่าได้ วันนี้ตูนซูนคูนซิกกะดู้นหู้นปู้นพามากินร้านเซี้ยตำนานเกาเหลาเนื้อวัวไร้เทียมทาน เปิดมานานกว่า 90 ปีแล้วทุกคน ตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 อันนี้คือเจ๊แกบอกเองนะ ซึ่งเจ๊แกเนี่ยเป็นรุ่นที่ 3 แล้ว เป็นร้านที่ชื่อไร้เทียมทานเจ้าแรกเลยก็ว่าได้ เป็นร้านในตำนานย่านสะพานเหล็กเก่าก่อนที่เขาจะรื้อไปร้านเขาจะเป็นห้องคูหาเล็กๆ ไม่ใหญ่มาก ซึ่งจะมีขายแต่เกาเหลาเนื้อเท่านั้น ราคาเนี่ยจะเริ่มต้นที่ 80 บาท ก็จะมีเนื้อสดเอ็นแก้วกระเพาะผ้าคีริ้ว ไส้ตับ หรือจะสั่งรวมทุกอย่าง 100 บาทแบบผมก็ได้ ที่เด็ดเขาอยู่ที่เนื้อโกเบกับเนื้อน่องลาย หรือเขาจะเรียกกันว่าเนื้อกรอบ 2 อย่างเนี้ยจะเริ่มต้นที่ 120 บาท คือเนื้อโกเบที่เนี่ยชิ้นหนามาก แต่ไม่เหนียวเลยทุกคน ค่อนข้างเปื่อย แค่ใช้ฟันกัดเบาๆก็ขาดแล้ว เรามาลองแบบจิ้มน้ำจิ้มกันบ้าง ต้องบอกก่อนว่าพริกน้ำส้มที่เนี่ยเขาทำเองทั้งหมดจะไม่มีความขมปลาย พอปรุงกับพริกป่นน้ำตาลน้ำปลานะ คือกลมกล่อมแม่งคือโคตรเข้ากันเลยอะ
โกเบครับเนื้อโกเบไปครับ เนื้อมันนุ่มมากเลยเปื่อยอ่ะกินกับข้าวกับน้ำจิ้มนะก็สดร้อนๆนะ โคตรดีเลย
ต่อกันด้วยเกาเหลารวมชามนี้นะที่ผมสั่งมา 100 บาท
เนื้อน่องลายหรือว่าเขาเรียกกันเนื้อกรอบนะ ไปครับเนื้อน่องลายหรือว่าเขาเรียกกันเนื้อกรอบนะ โห รู้แล้วทำไมเขาเรียกเนื้อกรอบเนื้อน่องลายมันกรอบมากทุกคนมันกรอบสู้ฟันอ่ะ อร่อยว่ะไส้นิ่มมากเลยเนี่ยผมเอาตะเกียบคีบให้ดูเนี่ยดูดิ แซ่บๆ ไส้นุ่มมาก มันนุ่มกำลังดีคือมันไม่ได้เปื่อยจนเละไปเลยอ่ะพอเคี้ยวมีความเด้งอ่ะ ก็อันนี้ตับ นี่จุ่มอย่างนี้เลย จบ คือตับนุ่มกระเพาะนะทุกคนเหมือนรังผึ้งเลยอ่ะจุ่มอย่างนี้เลยเราซัดเลย สู้ฟันมากอ่ะคือเคี้ยวสนุกไม่เหนียวผ้าคีริ้วนะทุกคนเราก็จุ่มไปอย่างนี้นะปกติผมบอกก่อนผมไม่ค่อยกินผ้าคีริ้วนะไปครับผ้าคีริ้ว ดูเสียงเลยกรอบมากอ่ะกึดกึดกึดเลย ต่อไปเนื้อสด ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยส่วนตัวเนื้อสดผมเฉยๆนะ แต่ทานด้วยเอ็นแก้วเอ็นแก้วเด้งอย่างนี้เลยด้วย ดูเด้งเลย ไปแล้วคราวนี้เอ็นแก้ว คือเอ็นแก้วไม่ต้องสืบแม่งอร่อยอยู่แล้วเอ็นแก้วอ่ะถ้ามันเด้งอย่างเงี้ย อร่อยพวกโกเบกับเนื้อกรอบหรือว่าเนื้อน่องลายเขาอะขายดีอยู่แล้วนะอย่างที่ผมว้าววันนี้จริงๆนะคือกระเพาะกับไส้เอ็นแก้วเอ็นแก้วมันอร่อยอยู่แล้วตับก็โอเค
ร้านเขาเปิด 8 โมงถึงบ่ายโมงนะ หยุดทุกวันอาทิตย์ ผมแนะนำนะ ใครจะมาให้โทรจองก่อนจะมานะ เพราะของค่อนข้างหมดเร็ว จะสั่งกลับบ้านหรือกินที่ร้านเนี่ยจะมากี่โมงก็โทรบอกเจ้ได้เลย วิธีเดินทางเนี่ยใครที่ขับรถมานะ แนะนำจอดที่ DO สยาม หรืออาคารรวมธนุไทย หรือก็จอดที่เมกาสะพานเหล็กแบบผมก็ได้ เดินประมาณ 6-7 นาทีเลาะริมคลองมาตรงไม้เรื่อยนะ ป้ายซอยทางเข้าเนี่ยจะเขียนว่าถนนบริพัตรแล้วก็เดินตรงเข้ามายาวๆเลยทุกคน ส่วนใครที่ไม่ได้ขับรถมานะ ก็นั่ง MRT มาลงที่สถานี 3 ยอด แล้วก็เดินมาแค่ 1-2 นาทีสบายๆถึงร้านเลยสำหรับนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการกินของอร่อยครับ